เป็นเมนไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดได้ไหม ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับน้องสาวของคุณทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่นัจจี้ไว้ค่ะ ถ้าเรากำลังจะไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด และวันนั้นเป็นเมนพอดี หรือกำลังเป็นเมนอยู่ และถึงวันที่ต้องไปฉีดวัคซีน พี่นัจจี้ตอบตรงนี้ชัดๆนะคะว่าเราสามารถฉีดวัคซีนป้องกันโควิดได้ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามขณะที่เรากำลังเป็นเมนหรือมีประจำเดือน เพียงแต่ว่าพี่นัจจี้เป็นห่วงในกลุ่มของคนที่มีอาการปวดท้องประจำเดือนมาก ปวดหัวไมเกรน รวมทั้งปวดหลังนะคะ ตอนนี้การบรรเทาอาการปวดของคุณแนะนำให้เป็นการกินยาพาราเซตามอลนะคะ แทนการกินยาแก้ปวดเดิมที่คุณเคยกินอยู่ในกลุ่ม NSAID นะ ไม่ว่าจะเป็นไอบูโปรเฟนหรือ mefenamic acid ในชื่อการค้าพอนสแตนที่คุณคุ้นเคยกันดีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่ปวดท้องประจำเดือนมากนะคะ คุณอาจจำเป็นจะต้องใช้กระเป๋าน้ำร้อน หรือแผ่นปิดแก้ปวดที่แบบชนิดร้อน รวมทั้งการจิบน้ำขิงอุ่นๆ ช่วยไปด้วยนะคะ